ครับผมวันนี้รื้อแล้วครับผมคันนี้ L 2002นะครับหรือแยกอะไรครับวันนี้เดี๋ยวเราดูเครื่องยนต์กันพี่สตาร์ทโชว์หน่อย มีเครื่องไม่ต้องเผาหัวนะครับสตาร์ทปุ๊บติดเลย นะ เครื่องยนต์ 20,000 บาทนะครับสตาร์ทปุ๊บติดเลยเดี๋ยวเราให้ดูน้ำดูไอระบาย ดูไอระบายครับ ไม่มีไอระบายเลยนะครับ ไม่มีไอระบายเลยแล้วก็น้ำนะครับน้ำวนปกตินะครับนี่ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับเครื่องตัวนี้ 20,000 บาทครับ 20,000 บาท พี่ลองดับติดใหม่ดิพี่ดับแล้วติดใหม่ นี่แล้วดับติดใหม่ติดง่ายมากครับ นี่ เช้ามาไม่ต้องเผาหัวเลยพี่ดับปุ๊บ สตาร์ทติดได้เลยมาถึงก็บิดกุญแจติดเลยเครื่องตัวนี้ นะครับ ก็หลังคายังว่างอยู่ครับหลังคายังว่างอยู่นะ หลังคายังว่างอยู่แล้วก็เครื่อง เกียร์ท้ายยังว่างอยู่นะครับล้อนี่ไปแล้ว ชุดสีนี่ไปแล้วนะครับแล้วก็พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยก็พอได้นะครับพวงมาลัย นะพวงมาลัยดีอยู่ครับผมเอา 3,500 พอครับพวงมาลัย 3,500 แล้วก็ชุดฝาไฮชุดอะไรก็สนใจชิ้นไหนก็โทรมาครับแล้วก็ชุดแขน นะชุดแขน 2,500 ครับชุดแขน 2,500 บาทนะครับ ชุดแขน จะได้ประมาณนี้เลย นี่ติดเครื่องให้ดูเปิดให้ดูอีกที นี่ครับ ไม่มีไอระบายแน่นอนครับ นี่ ดูได้เลยครับ เครื่องยนต์ 20,000 บาทนะครับราคานี้ไม่ต้องมาต่อผมแล้วครับ ราคานี้เครื่องดีๆเอาไปใช้เลย นะ 20,000 บาทครับ ตามนี้เลย ครับ สนใจก็โทรมาครับ 0814936871 063 023 3690 ดับเลยพี่ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูอะไรชิ้นอื่นอีกครับ ก็ชุดสีอื่นๆก็พอมีนะครับ 1,500ก็มีนะครับ 1,500นี้ 8,500ครับแล้วก็ ชุดหัวอะไรเงี้ยหัวละ 1,500ครับ แล้วก็ชุดกระโปรง 3,000นะครับเป็นของ240แล้วก็คานหน้า L1 นะครับนี้ 15,000นะครับ 15,000ได้เท่าที่เห็นนี่เลยครับ ชุดนี้ 15,000นะครับเท่าที่เห็นเลย แล้วก็ เวทหน้านะครับเวทล้อหน้าเวทอะไรอะพอมีนะครับเวท ก็ประมาณนี้ครับ ก็รถไถเก่าญี่ปุ่นเราก็มีนะครับนี่รถไถเก่าญี่ปุ่น พอมีให้เลือกครับเดี๋ยวเราพาไปดูเครื่องยนต์ตรงนี้ครับ เราจะมีเครื่องยนต์ มีเครื่อง L1 นะครับเครื่อง L1 นี้30,000 บาทนะครับตัวนี้เป็น Direct Injection ครับไม่ต้องเผาหัวครับแล้วก็เครื่อง2201นะครับตัวนี้ตัวละ 20,000 บาทเหมือนกันครับ แล้วก็เครื่องตัวนี้ก็เป็นเครื่องพวกนี้เราจะแกะอะไรขายนะเครื่องตัวนี้ คือเครื่องมีไอระบายครับเราจะไม่ขาย ถ้าลูกค้ารับได้ผมก็ขายนะเป็นตัวแต่ว่าเครื่องมีไอระบายนะชุดนี้กองนี้มีไอระบายนะครับผมบอกก่อนเลยแล้วก็ มีเกียร์ ชุดคลัตช์วีคลัตช์มีนะครับ ชุดคลัตช์แผ่นคลัตช์วีคลัตช์ชุดละ 1,500 ครับ นี่แล้วฝาไฮก็พอมีครับ แล้วก็ฝาครอบวาล์วนะครับที่ลูกค้าเคยถามมามีนะครับฝาครอบวาล์ว นะครับฝาครอบวาล์ว ก็ได้ใบสีได้หมูมีนะครับแล้วก็พวกดุมล้อหลัง พวกเฟืองเกียร์ ปั๊มไฮดรอลิกนะครับพอมีครับ ก็ สนใจอะไรชิ้นไหนก็ลองโทรสอบถามดูได้นะครับผมนะปัดเรือนไม้กอง นะครับกองอากาศมีนะครับลูกละ 1,000 บาทนะครับกองอากาศครับผม ครับ เป็นกองแท้ถอดนะครับ นี่ประมาณนี้ครับแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปชมพวกเฟืองชุดท้ายครับ ตัวนี้เป็นพวกชุดท้ายนะครับตัวนี้เป็นท้าย L1 นะครับฝาสวยๆเดี๋ยวให้ดูครับ ท้าย L1 ฝาสวยๆ นี่ครับฝาไฮธรรมดานะครับฝาไฮ 15,000 นะครับผม แผงเลื่อนผ่านครับ แล้วก็มีเกียร์ L1 มีท้าย240นะครับแล้วก็ท้าย2201อันนี้ท้าย02นี้ลูกค้ามาจำไปแล้ว นี่ท้ายมิตซู นู้นเป็นท้าย2200นะครับ2200แล้วก็ท้าย30แรงพอมีครับ สะโพก เพลาตรงของ อันนี้2600ครับพอมี ครับผม อยากได้ชิ้นไหนก็โทรสอบถามได้ครับแล้วก็ถังน้ำมันนะถังน้ำมันดีๆสวยๆมีครับนี่ สนใจก็สอบถามมันได้ครับผม 0814936871 0630233690 นะครับผม แล้วก็พวกสายแป๊บไฮดรอลิกพอมีนะครับ ฝากด้วยนะครับผมร้านตั้งอยู่บ้านเขาสามยอดอำเภอโคกเจริญจังหวัดลพบุรีครับสวัสดีครับ